ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อยู่กับ TikTok วีเหรอ หยิบกินเองเลยครับ นี่นะครับ เรามากินข้าวกับน้องวินเซนต์กันดีกว่าวันนี้นะคะ ดูนะคะว่าน้องวินเซนต์จะทานข้าวได้เยอะหรือเปล่า หยิบกินเองเลยครับ เดี๋ยวเราจะดูน้องวินเซนต์อย่างเงียบๆนะคะ เราจะแอบดูน้องวินเซนต์กันนะคะ ดูลูกชายมัมมัม มัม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 อ่ะป้อนหมีหมีหน่อยครับ ป้อนหมีหมีหน่อยได้ไหม อ่ะ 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 ก็ นี่ค่ะยามเช้าคุณแม่นะคะ ก็นี่ค่ะ ก็จะมาทานข้าวเฝ้าน้องน้องกี่ขวบแล้วคะ น้อง1 ขวบกับ5 เดือนค่ะ น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะคะ ก็กิจกรรมยามเช้าของคุณแม่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็นี่ค่ะ ก็ป้อนน้องกินข้าวก็มีพี่เลี้ยงช่วยนะคะ แล้วก็ จะ ทำนู่นทำนี่ส่วนใหญ่ก็จะไปออกกำลังกาย แต่วันนี้ยังไม่ได้ไปออก เพราะว่าเดี๋ยวต้องพาน้องไปเรียนค่ะ เดี๋ยวจะต้องพาน้องไปเรียนหนังสือ ไปเรียนเป็นเพลงใครที่มีลูกอายุ1 ขวบ 5 เดือนบ้างคะ1 ขวบ 5 เดือนมีสะดุ้งตื่นบ้างหรือเปล่า ไม่รู้ว่าแบบฟันกรามจะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าปกติเขาก็นอนยาวแล้วนะคะ แต่ช่วงเนี้ย 2-3 วันเนี้ยแบบเหมือนสะดุ้งตื่นเหมือนฝันร้ายอะค่ะร้องไห้กลางดึกบ่อยเหมือนกัน น้องวินเซนต์ทานข้าวอยู่บีก็รอทานข้าวเพิ่งสั่งอาหารไปแล้วเดี๋ยวจะพาน้องวินเซนต์ไปเรียน Little Gym ค่ะบีว่าการที่พาน้องไปพัฒนาพวกกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีส่วนช่วยให้น้องแบบเดินได้ดีมากขึ้น balance ทรงตัว แล้วก็ให้รู้จักควบคุมตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนใหญ่กิจกรรมของบีก็จะพาน้องออกไปแบบ ออกกำลังกายบ้างว่ายน้ำเล่นทราย เล่นน้ำบ้าง เพราะว่า 1-7 ขวบก็เป็นช่วงที่น้องแบบต้องแบบ เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่น้องต้องเล่นให้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้มีการพัฒนาทางด้านเซลล์สมองมากยิ่งขึ้นด้วย ตอนเล่นพารถเมรีอายุเท่าไหร่คะพี่บีสวยมากคิดถึงพี่บีอยากเล่นละครค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนเล่นพารถเมรีตอนนั้นอยู่ประมาณม.3 ค่ะม.3 ก็อายุประมาณ15ค่ะ แม่ไม่รับละครแล้วเหรอคะแม่ไม่ได้รับละครแล้วอะค่ะ แม่แบบ <laughs> อุดมสมบูรณ์มากค่ะช่วงนี้ก็เลยงดรับละครก่อนและอีกอย่างอยากดูแลน้องให้เต็มที่ด้วย แล้วก็ตอนนี้มีธุรกิจส่วนตัวของตัวเองด้วย ก็มีร้านเช่าชุดแต่งงาน ชื่อว่าร้านลิสเบอร์ท่าอยู่สุขุมวิท 20 มีดีท็อกซี่ มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกฮับสาขาถนนจันทร์ Hello everyone เมื่อกี้มีคน from เมียนมาด้วย My name is B I'm from Thailand น่ารักพูดเพราะมากค่ะน่ารักทักทายยามเช้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าสาวน้อยอ้อยคว้านดาวพระศุกร์จะเป็นคุณพิงกี้นะคะสวัสดีค่ะคุณบีสวัสดีค่ะหน้าสดยังสวยเลยอย่าสนใจของแม่ข้างหลังนะคะข้างหลังก็จะเป็นของเล่นน้องวินเซนต์แล้วก็เป็นของเล่นที่มีพัฒนาการแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือค่ะเดี๋ยวจะพาไปให้ดูน้องวินเซนต์นะคะตอนนี้กำลังทานข้าวอยู่ ไม่อยากกวนเขาค่ะเพราะว่าไม่อยากให้เขาเสียสมาธิในการทานข้าวก็เลยให้น้องทานข้าวกับพี่เลี้ยงก่อนเดี๋ยวจะเสียสมาธิค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคของบีเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเขาอะจะไม่สนใจทานข้าวจะสนใจอย่างอื่นมากกว่าหัวใจ หัวใจมาทำหัวใจกับหมีมีเร็วมาทำหัวใจกับหมีมีเร็วเฮ้ยมาทำต่อหัวใจกับหมีมีเร็วต่อหัวใจเนี่ยมาต่อหัวใจหมีมีทำหัวใจ หัวใจแล้วส่องอะเซนเซนทำหัวใจได้ไหมครับเซนเซนทำหัวใจแล้วส่องได้ไหมครับหัวใจ ตาเอ ดีสิดู heart ใจ เพิ่งรู้นะคะว่าน้องบีเป็นคนใต้อยู่จังหวัดอะไรคะนครศรีธรรมราชค่ะเคยได้ยินชื่อแม่นี่แม่อายุ30รุ่นพี่บีไหมคะ แม่ อายุ30รุ่นพี่บีใช่ค่ะเล่นนางทาสด้วยใช่ไหมคะลูกแม่เย็นอันนั้นเป็นหยาดทิพย์นะคะหยาดทิพย์จะเล่นนางทาสสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนสิครับลูก สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ โอเควันนี้บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใช่ไหมครับลูกวินเซนต์ครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมครับ เซนเซนครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทำยังไงครับ
บ๊ายบาย
bye bye ไหน bye bye ทำไงครับ bye bye